So guten Tag สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคำศัพท์นะครับ เป็นเรื่องของ Wortschatz ในการที่จะเตรียมเตรียมตัวสอบ Start Deutsch A eins นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของหัวข้อเฉพาะการกินการดื่มนั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องอาหารการกินนะครับ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครูจะอ่านให้ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะอ่านตามนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้คุ้นเคยกับคำศัพท์นะครับ เป็นคำศัพท์ที่เป็นประเภท Nomen นะครับ เป็นคำนามหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพศ der die das ตามนี้เลยนะครับ ไปกันทีละตัวนะครับ ตัวที่หนึ่ง der Apfel der Apfel ตัวที่สอง die Banane die Banane ตัวที่สาม das Bier das Bier ตัวที่สี่ die Birne die Birne นะครับ Apfel Banane Bier แล้วก็ Birne นะครับสี่ตัวละ ตัวต่อไปสีเขียวเป็นเอกลักษณ์ของเพศเพศกลางนะครับ เพศ das นะครับ das Brot ตัวนี้มีตัวเทลงท้ายนะครับ ออกเสียงดีๆ das Brot นะครับ ตัวต่อมา das Brötchen นะครับ คล้ายกันมากเลย ตัวนี้คือ Brot ตัวนี้เป็น Brot นั่นแหละ แต่ก็ใส่อุมเลาเข้าไป แล้วก็มีคำว่า C H E N Brötchen นะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกับเมืองมุนเคนเลยนะครับ ลงท้ายด้วย C H E N นะครับ เป็นเพศ das ทั้งคู่นะครับ das Brot das Brötchen นะครับคำต่อมาเป็นเพศหญิงนะครับครูไฮไลท์สีแดงเอาไว้ให้แล้วนะครับ die Butter die Butter das Kaffee das Kaffee die Disco der Durst das Ei das Essen คำนี้นะครับออกเสียงดีๆ พยางค์ที่หนึ่งนะครับ คือสระ a ธรรมดา แล้วก็ออกเสียง s เป็นลมนะครับ เป็น s นะครับ s พยางค์ที่สองคือ sen นะครับ das Essen Essen นะครับ ตรงนี้จะมีลม s อยู่ตรงกลางพยางค์นะครับ Essen แปลว่าอาหารนั่นเอง ต่อไป der Fisch นะครับ der Fisch นะครับ Fisch ที่แปลว่าปลานี่แหละ die Flasche die Flasche นะครับสองพยางค์พยางค์ที่หนึ่ง Flash พยางค์ที่สอง che นะครับ die Flasche พยางค์คำต่อมา das Fleisch das Fleisch นะครับ ตัวนี้ Fleisch ต่อมา das Frühstück das Frühstück นะครับ เป็นอุมเลาสองครั้งเลยนะครับ พยางค์แรกก็มีอุมลาวคือ u Früh นะครับ พยางค์ที่สองก็มี u เช่นเดียวกันนะครับ das Frühstück นะครับ das Frühstück. Weiter der Gast der Gast das Getränk das Getränk มีตัวคาลงท้ายนะครับ ออกเสียง k ตอนท้ายด้วย das Getränk das Glas das Glas นะครับ ง่ายมากเลยคำนี้ เป็นสระอา เป็นกลา แล้วก็บวกตัว s ลงท้าย Glas นะครับคำต่อมาลงท้ายด้วย chen เช่นเดียวกันครับ C H E N นะครับ เหมือนกับเมื่อสักครู่เลยคือ Brötchen อันนี้เป็น das Hähnchen das Hähnchen นะครับ H A H N อ่านว่า Hahn นะครับ พอใส่อุมลาวก็อ่านว่า hen นะครับ ลงท้ายด้วย chen das Hähnchen ต่อไป der Hunger Hunger นะครับ ไม่อ่าน Hunger นะครับ N G ตรงนี้เท่ากับงองูทันทีนะครับ der Hunger der Kaffee der Kaffee นะครับ พยางค์แรกออกเสียงว่า Kaff นะครับ เพราะว่ามีตัวสะกด F สองตัวนะครับสระอาตัวนี้ก็จะกลายเป็นแม่หันอากาศ เสียงสั้นนั่นเอง พยางค์ที่สองคำว่า Fee สะกดด้วยสระ A สองตัวทำให้เป็นสระ A ที่ยาวขึ้นนั่นเอง พยางค์แรก Kaff เสียงสั้น พยางค์ที่สอง Fee เสียงยาว แล้วก็มีลม F มาด้วยนะครับ ได้เป็น der Kaffee der Kaffee ก็คือกาแฟที่เราดื่มนั่นเอง ต่อไป die Kartoffel Kartoffel นะครับ พยางค์ที่สองนะครับสระโอ เราก็คงรูปสระโอให้ดีนะครับ เราจะออกเสียงเป็น tof แต่ไม่เป็น tof นะครับ ถ้า tof นั่นคือ O R ซึ่งในที่นี้มันฝรั่งนะครับคำว่า Kartoffel ไม่ได้เขียนด้วย O R แต่เขียนด้วย O เฉยๆนะครับ แล้วก็ออกเสียงให้เร็วเพราะว่าตามด้วยเสียง F สองตัว ตัว R ไม่ใช่ไม่ใช่เสียง F เป็นพยัญชนะ F ตามหลังสระ O สองตัวสระ O ก็เลยออกเสียงสั้นลงนะครับ เป็น die Kartoffel Kartoffel นะครับคำนี้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพยางค์ท้ายลงท้ายด้วย al นะครับ ซึ่งคนไทยอาจจะลำบากนิดนึงในการออกเสียงตัวนี้ เพราะว่าตามประสบการณ์นะ อาจจะออกเสียง L ไม่ค่อยได้กันนะ ไม่รู้ทำไม L ลอลิงลิ้นกระดกนะครับ อาจจะเพราะว่าลอลิงของบ้านเรามันเป็นเสียงแม่กลหรือเปล่านะครับ พูดเหมือนแม่กลนอนหนูสะกดนะครับพอมาเจอตัว L หรืออีกในแง่หนึ่งก็คืออาจจะชินกับภาษาอังกฤษนะครับ เพราะตัว L ในภาษาอังกฤษคือตัว L ซึ่งออกเสียงคนละแบบกันกับภาษา Deutsch นะครับ เอาเป็นว่าของเราภาษา Deutsch ออกเสียงว่า L เพราะฉะนั้นตัวนี้พยางค์ที่สามออกเสียงว่า fel die Kartoffel มันฝรั่งนะครับ เป็นเพศหญิง เพศ die คำต่อมา der Kiosk der Kiosk สองพยางค์พยางค์หลังลงท้ายด้วยตัวคานะครับ ออกเสียง k ด้วย der Kiosk เหมือนกับคำว่าเครื่องดื่มเมื่อสักครู่นะครับ das Getränk ครับ ต่อไป der Kuchen สองพยางค์นะครับคำนี้แปลว่าเค้ก K U C H Kuch แล้วก็ก่อนจะพูดคำว่า chen นะครับ มีลมเซฮาอยู่ตรงกลางก็ออกเสียงว่า der Kuchen der Kuchen ต่อไปยาวทีเดียว da อ่าไม่ใช่ das die นะครับ Entschuldigung die Lebensmittel สังเกตว่าครูเน้นเสียง s ตรงกลางนะครับ เพราะมาจากคำว่า Mittel กับคำว่า Leben Leben แปลว่าชีวิตนะครับ คือ life นั่นเอง ถ้าเป็นเขียนตัวเล็ก Leben จะเป็น verb แปลว่ามีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าเขียนด้วยตัวใหญ่ก็จะเป็น das Leben แปลว่า life แปลว่าชีวิต ส่วนตัวหลังเป็น Mittel ก็คือคล้ายๆตัวกลางนะครับ สิ่งที่ทำให้เราดำรงชีพได้นั่นเองก็คือ die Lebensmittel นะครับ ของกินของใช้อาหารเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นนะครับ เรียกว่า die Lebensmittel เวลาออกเสียงนะครับระหว่าง Leben กับ Mittel นะครับ ก่อนจะพูดว่า mit พยางค์ที่ สาม ให้ออกเสียง s ชัดๆด้วยนะครับ die Lebensmittel Lebensmittel นะครับ แล้วก็ tel เดียวลงท้ายด้วย al เหมือนกับมันฝรั่งนะครับ เพราะฉะนั้นลิ้นต้องกระดกนะครับ Die Kartoffel die Lebensmittel นะครับ ต่อไป das Lieblingsessen Liebling แปลว่าที่เราโปรดปรานคือ favorite นะครับ Liebling เนี่ยมาจาก lieben อีกแล้ว แปลว่ารักนะครับ Liebling ก็คือที่โปรดปรานที่รักนะครับ แล้วก็มีเสียง s เพราะว่ามาชนกับคำว่า das Essen ซึ่งแปลว่าอาหาร รวมกันเป็น das Lieblingsessen ก่อนที่จะพูดคำว่า Essen ออกเสียง s ตรงกลางด้วยนะครับ das Lieblingsessen คือ my favorite food นะครับ อาหารจานโปรดนั่นเอง ทุกคนควรจะต้องมีสักหนึ่งอย่างนะครับ ต่อไป das Lokal das Lokal อันนี้ง่ายไม่ยาก Die Milch คำนี้หนึ่งพยางค์เพราะมีสระตัวเดียวคือสระอินะครับ ออกเสียงว่า mil m e l ลิ้นกระดกเสร็จแล้วตามด้วยลมเซฮาตอนท้าย milk นะครับ เหมือนพูดคำว่า ich ich ลมเซฮาตอนท้ายนะครับทำแบบนี้ die Milch die Milch แปลว่านมนะครับ ออกเสียงต่างกับภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษคือ milk ตัว K นะครับของเขาลงท้ายแบบเสียงขาด พอมาเป็นภาษา Deutsch เสียงไม่ขาดเพราะเป็นเสียงลมเซฮานะครับ die Milch โอเค นี่คือนม ต่อไป das Obst das Obst เสียงสั้นนะครับ O B S T นะครับทำให้สระ O ที่อยู่ด้านหน้าออกเสียงสั้นนะครับ แต่ยังเป็น O ไม่เป็น op นะครับ ไม่เป็น O เพราะมันไม่ใช่ O R นะครับ มันเป็น O เฉยๆ เป็นเพศกลางแปลว่าผลไม้ das Obst das Obst ออกเสียง ob เสร็จแล้วปุ๊บ ลงท้ายด้วย st ob อ่ะเหมือนกบเลยอ่ะ เหมือนเราพูดกบอย่างเงี้ย ก็เป็น ob นะครับ สั้นๆ das Obst นะครับสองจังหวะของลม st ควรจะต้องทำให้ได้นะครับ das Obst ต่อไป das Öl คำนี้ออกเสียงยากหน่อยนะครับ มันคือน้ำมันนะครับ ภาษาอังกฤษคือ oil O I L ภาษาอังกฤษนะ ภาษาเยอรมันอ่า O เหมือนกันแต่ใส่อุมเลากลายเป็น Ö หลังจากนั้นตัว L ลิ้นกระดกแค่นั้นเอง Öl Öl นะครับ ตอนพูด เออ ลิ้นยังไม่กระดกนะครับ พอจะพูด L ปุ๊บ ลิ้นกระดกก็จบที่คำว่า Öl das Öl das Öl นะครับ แปลว่าน้ำมันนะครับ มันจะต้องมีพลังในการพูด O อมเรานิดหนึ่งไปฝึกนะครับตัวนี้ das Öl das Öl ต่อไปคำนี้พิเศษมากเป็นคำเดียวที่เป็นสีส้มนะครับ สีส้มในทางที่เราเรียนภาษา Deutsch ในหนังสือเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคำนามที่เกิดมาเป็นพหูพจน์ทันที อย่างเช่นคำว่า die Eltern พ่อแม่ก็เป็นพหูพจน์อะไรอีก มีอีกไหมที่เป็นพหูพจน์นึกไม่ออก เป็นคำที่เกิดมาแล้วก็เป็นพหูพจน์เลยนะครับอ่ะคำนี้ก็เหมือนกันในมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส ภาษาฝรั่งเศสออกเสียงว่า pommes frites นะครับฝรั่งเศสจะไม่เป็น pommes frites นี่เขาจะไม่ออกเสียงครับฝรั่งเศสจะไม่ออกเสียงตัวท้ายนะครับ ก็จะเป็น pommes frites ที่ฝรั่งเศส pommes frites แปลว่า French fry นะครับมันฝรั่งทอดนะครับ คนเยอรมันก็เอาคำนี้มาใช้นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นพหูพจน์เป็นเพศ die นะครับ เพศพหูพจน์มีเพศเดียวคือเพศ die นะครับ เพศเอกพจน์มีสามเพศนะครับ มี der มี der มี die มี das เอกพจน์มีสามเพศนะครับพหูพจน์มีเพศเดียวนะครับ die Pommes frites นะครับ ออกเสียงเป็น pom นะ Pommes frites นะ Pommes frites นะครับ แปลว่ามันฝรั่งทอด so คำนี้พิเศษก็คือว่าเราสามารถพูดแค่คำว่าเราไม่เอาคำว่า frites ก็ได้นะ ถ้าไม่เอาถ้าไม่เอาอย่างนี้นะครับ ตามที่ครูวงอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็จะออกเสียงว่า Pommes Pommes นะครับ ออกเสียงแบบนี้ก็ได้เป็นพหูพจน์เช่นเดียวกันนะครับ อยากได้ French fry บอกว่า ich möchte gern Pommes ich möchte gern Pommes นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าจะอยากพูดเต็มคำนะครับ เพราะคำว่า frites แปลว่า fry fry นะ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ อันนี้คือมันฝรั่ง อันนี้คือทอดนะครับ ถ้าเราอยากได้มันฝรั่งทอดแบบสองคำนะครับ แบบ original ของเขา เราก็จะแทนที่จะพูดจากเดิมคนเยอรมันพูดว่า Pommes นะครับ ก็จะกลายเป็นพูดแบบฝรั่งเศส แต่ตัว P เนี่ยจะไม่ออกเสียงเป็นปอมแบบปอปลา แบบฝรั่งเศสจะเป็นพอพานนะครับ เพราะเยอรมันเรียกว่าตัว P นะครับ ก็จะพูดว่า Pommes frites Pommes frites นะประมาณนี้ตรง frites เนี่ยมีมีออกเสียงท้ายเล็กน้อยนะครับ frites die Pommes frites หรือไม่ก็ die Pommes Pommes นะครับ ich möchte gern Pommes frites หรือไม่ก็ ich möchte gern Pommes ได้ทั้งคู่นะครับ แปลว่ามันฝรั่งทอดคำต่อไป die Rechnung Rechnung คำนี้ครับ พยางค์แรกสระเอ rech นะครับ ออกเสียงแค่ r a ก่อนก็ได้ rech นะ เร แล้วก็ตามด้วยลมเซฮา เร ลมลมเซฮาก็เหมือนคำคำว่า ich อีกแล้ว ich นะครับ นี่ก็ Rech นะครับ พยางค์ที่สอง nung n u n g n g ลงท้ายเท่ากับงองูทันทีนะครับ n u ก็สระอุนะครับ nung แบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ก่อนจะพูด nung ออกเสียงลมเซฮานะครับ แล้วก็จะได้คำว่า Rechnung Rechnung นะครับ ใครยังออกเสียง r นำหน้าไม่ได้นะครับ ออกเสียงเป็นรอเรือไปก่อนก็ได้เป็น die Rechnung die Rechnung แต่ว่าก็ควรจะฝึกนะ เพราะว่าคนเยอรมันส่วนใหญ่จะออกเสียงเป็น r แบบนี้นะครับ คือโคนลิ้นกระดกนะครับ die Rechnung die Rechnung แปลว่าใบเสร็จคำต่อมา der Reis der Reis คำนี้ลงท้ายด้วยไม่ใช่ลงท้ายขึ้นต้นด้วยตัว r เช่นเดียวกันนะครับ จะออกเสียงเป็นรอเรือก็ได้นะครับ คนเยอรมันฟังออก der Reis นะครับสระไอธรรมดา a e คือสระไอนะครับ แล้วก็จบด้วยลม s นะลมตัว s ออกเสียงไม่ไม่รุนแรงนะตัว s เนี่ย ตัวที่ออกเสียงรุนแรงคือตัว z นะครับตัว z อันนี้ออกเสียงว่า der Reis der Reis นะครับก็คือข้าวที่เรากิน หลังจากนั้นก็เป็นตัว r อีกเช่นเดียวกันองคำนี้คนเยอรมันก็ออกเสียงว่า Restaurant Restaurant เพราะว่าเป็นรากศัพท์ฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับ มันฝรั่งทอดก็มาจากฝรั่งเศสนะครับ ร้านอาหารก็อ่านว่า das Restaurant Restaurant ไม่ต้องออกเสียง t ตัวท้ายไม่ต้องนะครับ เพราะตัวนี้มาจากฝรั่งเศสเขาไม่ออกเสียงตัวท้ายกันคำต่อมาน้ำผลไม้ der Saft der Saft S R S A นะคะแล้ว F T ลงท้ายด้วย F T ออกเสียง ft นะครับ เป็นลมสองตัว Saft Saft นะครับ จะไม่ไม่ใช่สับนะ ถ้าสับมันจะ S R B หรือไม่ก็ S R P นะ นี่คือสับนะครับ แต่เป็นแค่ซาแต่ออกเสียงสั้นนะครับ เพราะมี F กับ T ตามมา der Saft der Saft คือ juice นะครับ น้ำผลไม้ ต่อไป die Sahne คำว่า Saft ออกเสียงสั้นเมื่อสักครู่ แต่คำว่า Sahne ออกเสียงยาว เพราะว่าอิทธิพลของตัว H นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของสระอานะครับทำให้ S R H ออกเสียงยาวนะครับ ซานะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย N A ก็อีกหนึ่งพยางค์เป็น Sahne die Sahne แปลว่าครีมนะครับ แปลว่าครีมคำที่ออกเสียงยาวที่เรารู้จักคล้ายๆกับ Sahne ลักษณะเดียวกันคือคำว่าขับรถนั่นเอง fahren นะครับ พยางค์แรกออกเสียงยาว fahren เพราะมี r h นะครับ จะออกเสียงเป็น r ยาวๆนะครับ Also die Sahne der Saft die Sahne der Salat สลัดนะครับ ออกเสียงว่า Salat lat Salat ตัว T ลงท้ายออกเสียง t นะ nicht vergessen อย่าลืมเลยคำต่อมาออกเสียงสั้นอีกแล้วเพราะลงท้ายด้วย s Entschuldigung ลงท้ายด้วย l กับ z นะครับ สะกดด้วยตัวพยัญชนะสองตัว sr ออกเสียงเป็น sa สั้นๆนะครับ srl ก็ sal พอมีตัว z เข้ามาก็เป็น salz salz นะครับ จะเป็น s นะครับ เป็นลมตัว z ที่ออกเสียงแรงกว่าตัว s นะครับ das Salz แปลว่าเกลือนะครับ อีกสองบรรทัดครับ der Schinken คำแรกก่อนจะพูดคำว่า Schink นะครับ มีลม sch ออกมา ลม sch คือ ch นะครับ der Schinken นะครับ พยางค์ที่สองง่ายมาก ออกเสียงเคนธรรมดา เหมือนคนที่ชื่อเคนนะครับ Schinken นะครับ Schinken คือแฮมนะครับ สามารถกินร่วมกับขนมปังได้กับตัวนี้เลย กับ das Brötchen ขนมปังก้อนเล็กนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ ทา Butter ทาเนย die Butter แล้วก็เอา Schinken ใส่เข้าไปตรงกลาง ก็จะเป็นขนมปังแบบคนเยอรมันกินนะครับ Der Schinken เป็นเพศชายนะครับคำต่อไปเมนูอาหารภาษาเยอรมันรากศัพท์คือ die Speisekarte die Speisekarte นะครับ also Karte แปลว่าบัตรนะ รากศัพท์เดียวกับการ์ดภาษาอังกฤษเนี่ยนะ die Karte เพราะฉะนั้นคำใดก็ตามลงท้ายด้วย Karte ก็จะมีเพศเป็นเพศ die นะครับ die Karte คำด้านหน้าคือ Speise Speise นะครับคำนี้ตัว s ตัวหน้าสุดตามด้วยตัว p นะครับทำให้ตัว s ตัวนี้ออกเสียงเป็น sch ทุกครั้งนะครับ s ที่ตามด้วย p กับ s ที่ตามด้วย t นะครับในภาษา Deutsch ออกเสียงเป็น ch นะครับเพราะฉะนั้นออกเสียงว่า Speisekarte ตรงนี้เป็น s ตรงนี้เป็น t ลงท้ายด้วย a เป็นเสียงเอสั้นๆนะครับเสียงขาด Die Speisekarte แปลว่าเมนูอาหาร สามารถเรียกว่า das Menü ก็ได้นะได้สองคำเลยนะครับ Menü มาจากรากศัพท์ฝรั่งเศส ส่วนรากศัพท์เยอรมันเองก็จะมีคือคำว่า Speisekarte คำต่อมาดื่มได้คือ der Tee ครับ T Doppel E ออกเสียงสระเอยาวเหมือนกับ Kaffee Kaffee ออกเสียงเฟยาวเหมือนกัน กาแฟ ส่วนชา der Tee ก็ออกเสียงยาวครับ ง่ายมากคำต่อมา die Tomate ออกเสียง O R E ได้เป็น die Tomate มามะเขือเทศนะครับ Tomate คำต่อมา das เพศกลาง das Wasser Wasser นะครับ เป็นวะ แล้วก็ตามด้วย s สองตัวทำให้คำว่าวะออกเสียงสั้นนะครับแล้วก็เป็นลม s สองตัว แล้วค่อยออกเสียงเป็น ser ser ที่เสียงไม่ขาดเพราะลงท้ายด้วย ar นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย sa จะเป็น s พอมี r อีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น ser นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าน้ำออกเสียงว่า das Wasser das Wasser Wasser นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นวะ ser ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นวัดนะครับครูชอบแซวใช่ไหมแบบวัดไหน แบบตัวสะกดตัว d ไม่มีนะครับ ออกเสียงเป็นสะกดด้วยลม s นะครับ das Wasser das Wasser นะครับแปลว่าน้ำคำต่อมา der Wein จุดขายอยู่ที่ตัว n ขยี้ตัว n นะครับ เอกลักษณ์ของภาษา Deutsch นะครับ a e n ออกเสียงว่า ein แปลว่าหนึ่ง ตัว W เยอรมันเรียกตัว W นะครับ ตัว W มาอยู่ข้างหน้าครับ ปากจะแบะนิดนึง W นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า der Wein der Wein นะครับ Y ก็คือ Y นั่นเอง คำต่อมา die Zigarette Zigarette นะครับ ตรงคำว่าพยางค์ที่สาม ตรง ret ออกเสียงสั้นนิดหนึ่ง เพราะว่า Doppel T นะครับ เบิ้ลสระ Entschuldigung ไม่ใช่สระ เบิ้ลพยัญชนะ เบิ้ลตัว T สองตัว สระที่อยู่ด้านหน้าคือสระ A ออกเสียงสั้นนะครับ die Zigarette นะครับ Zigarette มันเป็นคำจริงๆแล้วครูคิดว่าที่ลงท้ายด้วย ette เนี่ย คล้ายๆกับ Toilette รู้สึกรู้สึกไหมอ่า Toilette ห้องน้ำ Zigarette แปลว่าบุหรี่ บุหรี่มันคือซิการ์ที่มีขนาดเล็กนะครับ อะไรที่ลงท้ายด้วย ette มันจะมีขนาดเล็กๆนะครับ so die Zigarette นะครับแปลว่าบุหรี่ แต่ถ้าซิการ์ก็คือก็คือซิการ์เพราะมันมวนใหญ่กว่าถูกไหมบุหรี่คือซิการ์ที่ม้วนเล็กๆ นั่นเองคำต่อมา der Zucker der Zucker เป็นเพศชายนะครับ สีฟ้า der Z U Zu นะครับ แต่ไม่เป็นซูซูจะเป็นตัว S นะครับ ตัว Z ออกเสียงมีเหมือนตัว T นำหน้าตัว S นะครับ Z คือ T S ในการออกเสียง Zucker นะครับ พยางค์แรกออกเสียงสั้นนะครับ เพราะลงท้ายด้วย C K ถูกไหมสระอูเนี่ยออกเสียงสระอูแบบสั้นๆ กลายเป็นซุซุเงี้ยเหมือนซอโซ่สระอูก็ได้แต่ออกเสียงให้สั้นซุแล้วก็ตามด้วย C K แบบเสียงขาดซุก หลังจากซุกเสร็จแล้วปุ๊บตามด้วยเคอที่เสียงไม่ขาดลงท้ายด้วย ar Zucker นะครับ มันคือ sugar sugar นะครับ แปลว่าน้ำตาล der Zucker นะครับ คนเยอรมันก็อาจจะ Kaffee trinken ดื่มกาแฟ ใส่อะไรบ้างใส่ die Milch ใส่นม ใส่ Zucker ใส่น้ำตาล หรือบางคนอาจจะอยากได้ครีมเมื่อกี้คำนี้เนาะ die Sahne ใส่ครีมเข้าไปได้ด้วยนะครับอ่า das Brot กับ das Brötchen das Brot ขนมปังก้อนใหญ่นะครับ เวลาซื้อเขาอาจจะถามว่าให้มันจะมีเครื่องหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ เพื่อจะได้เป็นเป็นแผ่นๆนะครับ ซื้อขนมปังก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่า geschnitten oder nicht นะ ให้ให้มันจะมีเครื่องเข็นไปปุ๊บเนี่ยลากไปมันก็ตัดแล้วก็เข้าถุงได้เลย มันจะเป็นแผ่นๆ ให้หั่นเป็นแผ่นๆไหมนะ ยาวดูหน่อยนะครับ นั่นคือ das Brot ขนมปังก้อนใหญ่ ทีนี้ขนมปังก้อนเล็กก็ใส่ C H E N เข้าไป แล้วก็ใส่ Umlaut ของคำว่า Brot กลายเป็น Bröt นะครับ das Brötchen ขนมปังก้อนเล็ก das Brot ขนมปังก้อนใหญ่ Die Butter เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ แปลว่าเนย das Café ต่างกับ der Kaffee ถ้าเป็น das Café คำนี้มาจากภาษาฝรั่งเศสอีกแล้ว แปลว่าสถานที่ แปลว่าร้านกาแฟ Ich gehe ins Café ฉันเข้าไปในร้านกาแฟจะเป็นคาเฟ่ตัวนี้นะครับ เป็น C A F แล้วก็มี accent น่าจะเป็น accent aigu นะครับ แบบนี้ แต่ถ้ากาแฟที่เราดื่มก็จะเป็นแบบนี้เขียนแบบ K A Doppel F Doppel E เป็น der Kaffee ต่างกันนะครับ Der Hunger คำนี้นะครับ แปลว่าความหิวเป็นคำนามนะครับ ตรงกันข้ามกับ der Durst นี่คือความกระหายน้ำ เอาเป็นว่าถ้าเรามี Hunger แสดงว่าเราอยากจะ essen แต่ถ้าเรามี Durst เราอยากจะ trinken นั่นเองนะครับจำเอาไว้ so เวลาเรามีทั้งความหิวหรือว่าความกระหายน้ำ เราจะพูดว่า ich habe ich habe Hunger ฉันหิวแล้ว ich habe Durst ฉันหิวน้ำแล้วนั่นเอง ich habe Hunger ich möchte etwas essen etwas แปลว่า something นะครับ etwas แล้วก็ตามด้วยคำว่า essen ตัวเล็กที่เป็น verb แปลว่ากินหรือรับประทานนะครับ Ich habe Hunger ฉันหิวแล้ว Ich möchte etwas essen ฉันอยากจะหาอะไรกิน หาอะไรทาน Ich habe Durst Ich habe Durst หนึ่งประโยคแล้วนะ Ich möchte etwas trinken นะ ฉันมี Durst ฉันอยากจะ trinken อะไรแบบนี้นะครับ เวลาเราเรียนคำศัพท์ใหม่ๆ เราต้องร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราวนะครับ ว่าเวลาจะไปใช้งานใช้งานยังไงนะครับ Der Kuchen นะครับ Ich trinke Kaffee und esse einen Kuchen อย่างนี้เป็นต้น ฉันดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มไม่ใช่ดื่ม กินเค้กหนึ่งชิ้นนะครับ einen Kuchen เพราะว่าเค้กเป็นเพศชาย พอโดนกระทำจะเป็น einen นะครับ einen Kuchen อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Das Obst ผลไม้ ในผลไม้ในบทเรียนนี้มีอะไรบ้าง มี die Banane กล้วย der Apfel แอปเปิลลูกเดียวนะ Apfel แต่ถ้าหลายๆ ลูกเป็น Äpfel ใส่ Umlaut เข้าไปนะครับ Banane Bananen ใส่ n เข้าไปเป็นพหูพจน์นะครับ Apfel ลิ้นกระดกตรงคำว่า fel นะครับ อันนี้คือแอปเปิล die Banane คือกล้วยนะครับ แล้วก็ die Birne ลงท้ายด้วย ne เห็นไหมครับ เป็นเพศหญิง Birne Banane ลงท้ายด้วย e เนี่ยส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up จะเป็นเพศหญิง die Tomate ลักษณะนี้เป็นต้น จะเป็นเพศ die มีอีกไหม Zigarette อย่างนี้เป็นต้น Speisekarte อันนี้เป็นเพศ die หมดเลย จะได้จำกันง่ายๆ ไม่ยากนะครับ Also die Birne แปลว่าลูกแพรนะครับ ลงท้ายด้วย n ก็จะเป็นลูกแพรหลายลูกนะครับ เป็นผลไม้จัดอยู่ในหมวดของ das Obst นะครับ das Obst มีอะไรอีกที่อยากจะทบทวน das Glas นะ das Glas แปลว่าแก้วที่ไม่มีหูใส่ของเย็นนะครับ ใส่ของเย็น ถ้าแก้วแบบนี้ อันนี้จะไม่เรียกว่า glass จะเรียกว่า Tasse นะครับ แต่ในวันนี้ไม่มีคำนี้นะครับ ออกเสียงว่า Tasse นะครับคำว่า Tas ออกเสียงสั้นๆ เพราะฉะนั้นคือ T A คือ ta Tas แสดงว่า Doppel S นะครับ เห็นไหม ถ้าหูเราฟังได้ว่ามันเป็นเสียงสั้นเราก็จะรู้ว่า S ของคำว่า Tasse เขียนด้วย S สองตัวเหมือนกับคำว่า Wasser นะครับ ลงท้ายด้วย A นะครับ เป็นเพศหญิง เพศ die die Tasse แปลว่าแก้วหรือแปลว่าถ้วยนะ ใส่ของร้อนใส่กาแฟใส่ชานะครับ มีหูจับนะป้องกันความร้อนได้ So มีคำไหนที่ลืมบอกความหมาย Das Lokal ในที่นี้ Lokal ตัวนี้คล้ายๆกับภาษาอังกฤษคือ local หรือ location แปลว่าสถานที่นะครับ ในที่นี้น่าจะหมายถึงร้านอาหารที่มีขนาดย่อมลงมานะครับ ถ้าเป็นขนาดใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเรียกว่า das Restaurant นะครับ โชคดีตรงที่เป็นเพศ das เหมือนกัน das Lokal ก็คือร้านอาหารใกล้บ้านอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะครับ แต่ก็คือก็คือสำหรับคนไทยก็คือร้านอาหารนะครับ das Lokal อาจจะเป็นร้านประจำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ das Lokal das Restaurant das Salz คือเกลือนะครับ ภาษาอังกฤษก็ salt ถูกไหม S A L T เยอรมัน S A L Z นะครับ Salz นะครับ Salat เพศชาย der Tee เพศชาย ชากาแฟเนี่ยเป็นเพศชายนะครับจำเอาไว้ der Kaffee der Tee ชากาแฟเพศชาย der Reis ข้าวที่เรากินทุกวันก็เป็นเพศชายนะครับ Salat ก็เป็นเพศชาย น้ำผลไม้ก็เป็นเพศชาย der Saft แฮมนะครับที่กินกับขนมปังก็เป็นเพศชาย der Schinken der Wein ก็เป็นเพศชายเอาสิ เวลาจำจำอะไรที่เป็นเพศชายเนี่ยครูระบายสีไว้ให้แล้ว พยายามจำเป็นเรื่องเป็นราวหนึ่งภาพเป็นเพศชายอย่างนี้เป็นต้นนะครับคำว่า Getränk ที่มีตัว K ลงท้ายตัวนี้นะครับแปลว่าเครื่องดื่มนะคือ beverage นะครับหรือว่า drinks ภาษาอังกฤษแปลว่าเครื่องดื่มเป็นคำรวมนะ เป็นคำ collective noun เป็นคำรวม อย่างเช่น Wasser ก็จัดเป็น Getränk ชนิดหนึ่ง Wein Kaffee Tee พวกนี้ก็เป็น Getränk ชนิดหนึ่งนั่นเองพหูพจน์จะเป็น Getränke บางทีเราเจอคำว่า Getränke นะครับ ข้างหน้าจะเป็น die Getränke die แบบนี้เหมือนกับ Pommes frites เมื่อสักครู่เป็น die พหูพจน์สีส้มนั่นเอง ถ้าเป็น Getränke นะครับ นี่คือเครื่องดื่ม อาหารใช้คำว่า das Essen จะเป็นเอกพจน์เสมอประมาณนี้นะ das Essen เป็นคำรวมไปเลย Der Gast Gast แปลว่า guest ภาษาอังกฤษแปลว่าแขกนะครับ อย่างเช่นวันนี้มีคนมาเยี่ยมเราที่บ้าน อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า Gast นะครับ ถ้าหลายๆคนเรียกว่า Gäste ใส่ Umlaut จาก G A G ใส่ Umlaut ก็กลายเป็น G ตัว S ก็กลายเป็น Ges พอมีตัว T ปุ๊บ ออกเสียงสั้นทันที สิ่งที่ออกเสียงสั้นคือสระอา Umlaut เป็น Gäst นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งพยางค์กลายเป็น t Gäste Ein Gast มีคนมาเยี่ยมที่บ้านแค่คนเดียวคือ ein Gast der Gast พอมีสองคนขึ้นไปเรียกว่า zwei Gäste drei Gäste vier Gäste วันนี้ตอนเย็นเรามีแขกมาที่บ้านสองคนก็จะพูดว่า heute Abend bekommen wir แปลว่าได้รับ หรือไม่ก็ heute Abend haben wir ก็ได้นะแปลว่ามีนะครับ heute Abend bekommen wir zwei Gäste heute Abend haben wir zwei Gäste อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so อันนั้นคือคำว่า Gast Fisch คือปลาเพศชาย Kiosk อ่า Kiosk ตัวนี้เป็นสถานที่เหมือนกับ das Lokal กับ das Restaurant นะครับ เหมือนกับ das Café ถือว่าเป็นสถานที่ มันแปลว่าอะไร Kiosk นะครับ ขึ้นด้วยตัวคาลงท้ายด้วยตัวคาเท่มากเลยคำนี้ เห็นปุ๊บ ให้ความรู้สึกเลยเป็นรากศัพท์ Deutsch แน่นอนนะครับ Kiosk นะครับ ลงท้ายด้วย O S K ไม่ใช่แปลว่าสวนกุหลาบอะไรนะ so Kiosk แปลว่าร้านแผงลอยครับ นี่คือคำศัพท์ทั้งหมดนี้ที่น่าสนใจนะครับในบทที่ หนึ่งสำหรับคนที่จะสอบ Start Deutsch ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ